สวัสดีครับห้องเช่าบ้านสวนครับวันนี้มีห้องว่างใหม่หนึ่งห้องนะครับเป็นห้องเช่าหน้าถนน นะครับติดถนนสาธารณะสามารถค้าขายได้นะครับผมจะเป็นโซนตึกน้ำหลังตึกน้ำนะครับผมห่างจากตึกน้ำประมาณสัก แปดถึงเก้าร้อย เมตรนะครับ ห่างจากโรงเรียนบ้านสวนอุดมวิทยาประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ อ่าเป็น ห้องแถวหน้ากว้างประมาณสักเจ็ดเมตรนะครับมีสองประตูสองบานนะครับอันนี้บานนี้ผมไม่ได้เปิดนะครับ ด้านหน้าก็จะ มีห้องโถงแล้วก็ส่วนที่เป็นห้องนอนนะครับหนึ่งห้องนอนนะครับห้องนอนนี้ก็จะมี มีแอร์ด้วยนะครับผม ประมาณนี้มีหน้าต่างด้านหน้านะครับ แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำนะครับพอออกมาจากห้องนอนแล้วเนี่ยห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้สามารถทำครัวได้นะครับอ่า พอจัดสรรได้นะครับ ก็ประมาณนี้ค่าเช่าอยู่ที่เดือนละ สามพันสองร้อย บาทนะครับ ประกันหนึ่งเดือนล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะครับค่าน้ำค่าไฟจ่ายเองได้เลยที่ตามบิลของการไฟฟ้าการประปานะครับผม ประมาณนี้สำหรับห้องเช่าบ้านสวนโซนหลังตึกน้ำนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจสามารถติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง หนึ่งนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ